ซึ่งในการประเมินครั้งนี้ มี3องค์ประกอบ14ตัวชี้วัดและ55รายการประเมิน รายการประเมินที่1ครับมีภาวะผู้นำในการนำองค์กรสู่เป้าหมายข้าพเจ้าในฐานะผอ.เขตมีภาวะผู้นำได้ดำเนินการในภาวะผู้นำดังต่อไปนี้ครับ 1. พบปะผู้บริหารครูเพื่อแนะนำตนเองในขณะที่มาปฏิบัติหน้าที่ผอ.เขตครับโดยการออกเยี่ยมครูในทุกสหวิทยาเขต ยกตัวอย่างเช่นสหวิทยาเขตเช่นรังสี ในขณะที่ไปนะครับก็จะสำรวจเพื่อกำหนดนโยบายให้คุณครูทำในสิ่งที่ทำดีแล้วและอยากทำต่อ5รายการและควรปรับปรุงในอีก5รายการ เพื่อเก็บข้อมูลในวันนั้นได้กำหนดให้มีการ ประชุมเพื่อขับเคลื่อน นโยบายกำหนดวิสัยทัศน์ในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานชื่องานวันนั้นครับดีต่อยอดยั่งยืนสู่เป็นเลิศได้ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาได้รับความกรุณาจากดร.นิพนธ์ ก้องเวหามาเป็นประธานในการเปิดอบรมครับ วันนั้นท่านดร.นิพนธ์ท่านมีเมตตาได้ กรุณาแสดงความยินดีในโอกาสที่ผมได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตด้วย นี่คือข้อความที่ท่านดร.นิพนธ์ได้กรุณาให้กำลังใจกับผมครับ และได้รับความกรุณาจากรองศาสตราจารย์ดร.จิรวัฒน์ ประโกธรรมมาเป็นวิทยากรบรรยายครับ ใน หน้าที่ของผอ.เขตนะครับก็คือการจัดทำนโยบายซึ่งตามประกาศกระทรวงนั้นกำหนดให้มีการจัดทำนโยบาย ข้อหนึ่งเลยครับ ที่เป็นข้อสำคัญที่สุดคือการจัดทำนโยบายของสำนักงานเขตครับ ดังนั้นสำนักงานเขต มัธยมศึกษาเขต21จึงได้กำหนดนโยบายและทำประกาศของสำนักงานเขตเรื่องนโยบายและจุดเน้นของเขตพื้นที่การศึกษามัธยมเขตการศึกษาเขต
ไปไหน น่าจะ เอา ไปกินก้อยครับกินก้อย
21โดยซึ่งมีอยู่ด้วยกัน3หน้าเป็นนโยบายของเขตครับ
ก้อยเจก้อยเจมีครับ
ในการขับเคลื่อนนโยบายใน
ก้อยมันจน
ภาวะผู้นำนั้นได้กำหนดให้มีการจัดทำวิสัยทัศน์ครับ กับจัดทำพันธกิจ จัดทำเป้าหมายในการทำงาน กำหนดกลยุทธ์ในการทำงาน จัดทำแผนพัฒนาและแผนปฏิบัติการประจำปี เนี่ยคือตัวชี้วัดที่หนึ่งผอ.เขตก็จะพูดอย่างนี้เพื่อให้ทันเวลาใน1ชั่วโมง ไม่ต้องไปพูดมากภาพมันจะบรรยายของมันเอง แต่เอาสิ่งที่เราทำเนี่ยมานำเสนอให้เห็นผอ.เขตคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมีเยอะแยะเอามาขึ้นจอเนี่ยเอามาไม่หมดหรอก เพราะนั้นใครที่มีมาขึ้นเนี่ยแสดงว่าไม่รู้จักการเก็บงานที่ทำมานำเสนอ วันนั้นรองวิทยาบอกว่ากลัวพวกเราจะทำไม่ทันทำไมจะทำไม่ทันไม่ใช่ผอ.เขียนให้เวลา3 วัน 5 วันบอกมาตั้งนานแล้ว บอกมาตั้งนานแล้ว แล้วถามว่าจะให้เลื่อนไปไหมไม่เลื่อนนะไม่เลื่อน เอาตามกำหนด เอาตามกำหนดที่กำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้พวกเราไปเตรียม คราวนี้มันก็มีข้ออย่างนี้มีข้ออย่างนี้อยู่เกณฑ์การให้คะแนนเพราะเวลาที่ผอ.เขตนั่งฟังเนี่ยผอ.เขตจะติ๊กไปอันไหนมีก็ให้คะแนนอันไหนมีก็ให้อันไหนไม่มีก็ไม่ให้คะแนน พอเรานำเสนอเสร็จผอ.เขตรวมคะแนนให้ดูเลยรวมแล้วบอกคะแนนเลย พอรวมคะแนนแล้วบอกปั๊บ การประเมินสัมฤทธิผล ระดับดีมากคือ80%ขึ้นไป ระดับดี70% ถึง 79% ระดับปานกลาง 60 69 ระดับพอใช้ 50 59 ระดับต้องปรับปรุงก็คือน้อยกว่า50% การประเมินแต่ละครั้งผู้รับการประเมินต้องได้รับผลการประเมินระดับดีขึ้นไปจึงจะถือว่าผ่าน ดีคือ 70 กรณีประเมินครั้งที่ 1 6 เดือนแรกนี่นะเนี่ยที่เราจะประเมินเนี่ย ผู้รับการประเมินมีผลการประเมินไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน ให้ผู้รับการประเมินดำเนินการพัฒนาตนเองและปรับปรุงการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามคำแนะนำของคณะกรรมการประเมินเพราะฉะนั้นผอ.เขตบอกทันทีเลยไม่ผ่านก็บอกไม่ผ่านครับ ไม่ต้องเสียใจ ถ้าไม่ผ่านผอ.เขตก็บอกไม่ผ่าน บอกไม่ผ่านให้เตรียมประเมินใหม่ บอกตรงๆอย่างนี้เลยนะไม่อ้อมค้อม นะครับ กรณีผู้รับการประเมิน มีผลการประเมินรวมทั้งสองครั้งไม่ผ่านเกณฑ์ ให้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กกส.กำหนดถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ทั้งสองครั้งก็ส่งคืนกลับไปปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิม คือกลับไปเป็นครู ซึ่งก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ที่โรงเรียนไหนนะ ก็ต้องหาตำแหน่งไปให้หาตำแหน่งว่างให้พูดง่ายๆ ก็ไปดูตำแหน่งว่างแล้วก็ส่งคืนไปนะครับ อันนี้ไม่ใช่ขู่นะหลักเกณฑ์มันเขียนไว้อย่างนี้นะไม่ใช่อ่านออกนอกบรรทัดนะ ก็กำหนดมันเขียนไว้อย่างนี้เขาบอกว่าดำเนินการตามหลักเกณฑ์ที่กกขกำหนดก็คือกลับไปปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งเดิมมันพูดง่ายๆแต่ถามว่า ระดับเราเนี่ยถ้าตั้งใจทำผ่านหมดนั่นแหละครับ แต่ถ้าไม่ตั้งใจก็ ไม่ผ่านนะ เพราะนั้นอยากจะให้พวกเราเนี่ยตั้งใจทำงานให้ดีนะครับทำงานให้ดีอย่าไปกังวลเพราะเกียรติถึงบอกให้ครับว่าอย่ากังวลทำให้ดีที่สุด ท่องในใจเลยผอ.เกียรติคิดเสมอว่าทำอะไรก็ตามผมจะทำให้ดีที่สุดในชีวิตผมถือซะว่าผมทำครั้งนี้เป็นการทำเพียงครั้งเดียว ประเมินผอ.เขตนี่ก็เหมือนกันประเมินครั้งที่หนึ่งมันก็มีแค่ครั้งเดียวประเมินครั้งที่สองมันก็มีแค่ครั้งเดียวไม่สามารถประเมินครั้งที่หนึ่งได้ถึง3 ครั้ง ไม่สามารถประเมินครั้งที่สองได้ถึง5 ครั้ง ประเมินครั้งที่หนึ่งเขาก็ให้ประเมินครั้งเดียวเพราะนั้นจะทำให้ดีที่สุดประเมินครั้งที่สองเขาก็ประเมินอีกครั้งเดียวก็ทำให้ดีที่สุด เหมือนตอนที่เราเป็นนักเรียนหรือนักศึกษา พอเขตเป็นนักเรียนเนี่ยสอบครั้งใดก็ตามจะสอบให้ได้คะแนนมากที่สุด แล้วก็มีความรู้สึกว่าสอบได้ที่หนึ่งตลอดตั้งแต่เป็นสมัยเป็นนักเรียนเขาบอกว่าผอ.เขตเป็นคนเรียนเก่ง เรารู้ว่าเราไม่ใช่คนเรียนเก่งแต่เรารู้ว่าเราขยันกว่าคนอื่นก็แล้วกัน ในการเตรียมสอบแต่ละครั้งเราอ่านมาไม่ต่ำกว่า5 รอบในขณะที่เพื่อนบางคนไม่อ่านเลย พออ่าน5 รอบเราก็ทำข้อสอบได้เกือบหมดสิ ใช่ไหม ข้อสอบมี20 ข้อเราอ่านตั้ง5 รอบถามมายังไงเราก็ตอบได้หมด แต่เพื่อนมันไม่อ่านก็เดาเอาเดามันก็ผิดสิ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พอเราเห็นเราทำได้บอกว่าทำไมเก่งจังวะทำไมทำได้ เราก็นึกในใจกูอ่านมาตั้งหลายรอบ แต่เองไม่อ่านสักรอบนะครับ จนถึงมาเป็นนักศึกษานี่เหมือนกันแล้วตอนไปเรียนไม่ว่าเรียนปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอก เราทำให้ดีที่สุดทำงานวิจัยนี่เหมือนกันท้าทุกคนในห้องเรียนเลยเราทำด้วยกับมือ ทำแล้วทำหลายรอบด้วยนะครับทำจนสามารถที่จะบอกคนอื่นได้เลยคนอื่นแม้จะทำเองก็จะไปไม่เป็นอยู่แค่เอาตัวเองก็เอาไม่รอดบางคนนะ แค่จะทำให้ตนเองจบเนี่ยยังเอาไม่รอดเราต้องได้ให้คำแนะนำคนนั้นคนนี้ถามว่าเราทำไมแนะนำเขาได้โอ้อุตส่าห์เราจะไปอ่านได้อุตส่าห์เราจะแนะนำคนอื่นได้ งานวิจัยตอนที่เราเรียนเนี่ยงานวิจัยใครต่อไปเราไปเอาไปยืมมาอ่านไปยืมมาอ่านอ่านงานวิจัยคนอื่นเป็นร้อยๆเล่ม ในขณะที่เพื่อนบางคนแม้แต่เล่มเดียวยังไม่อ่านเลย แล้วก็อ่านงานวิจัยก็ไม่เป็นบางคน ไม่รู้อ่านแบบไหนเราไปอ่านของเรามาเราไป ดูงานวิจัยที่เราชอบเอา มาอ่านแล้วก็มาเอามาเปรียบเทียบกันเป็นแถวเลยคำถามการวิจัยคนนี้เขาถามว่าไงคนนี้เขาถามว่าไงคนนี้เขาถามว่าไงลองไปดูอ่านของคนสัก20 คนดูสิ20 คนแต่ละคนเขาถามว่าไง พอเราไปอ่านปั๊บไปเจอคนนั้นเขาถามมาเราก็สามารถที่จะคำแนะนำเขาได้ อันนี้ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ตอนประเมินรอบที่หนึ่ง ตอนประเมินรอบที่หนึ่งได้ ทำเฟรมอยู่ได้ตั้งเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ที่บอกไป215 เฟรม ไอ้โทษ218 เฟรม พอประเมินครั้งที่สอง นี่ ประเมินครั้งที่สองเอามาเปิดให้พวกเราดู อันนี้พวกเราประเมินครั้งที่หนึ่ง พอเอาเฟรมประเมินครั้งที่หนึ่งให้ดูเมื่อกี้อันนี้เปิดประเมินครั้งที่สองให้ดู ครั้งที่สองได้246เฟรมเพิ่มขึ้น ซึ่งใช้เวลา1 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เพราะเขียนไม่เกินแม้แต่นาทีเดียวนะ ถ้าพวกเรามานั่งฟังไม่เกินแม้แต่นาทีเดียว ลงเป๊ะให้เห็นเลยเรียกการบริหารเวลา เริ่มต้นตรงนี้ ตอนเรานำเสนอ ผู้นำเป็นแบบไหนวัฒนธรรมองค์กรก็เป็นอย่างนั้น เขาดูที่ผู้นำครับวันนี้พวกเราเป็นผู้นำ ดูไม่ยากหรอกครับดูโรงเรียน ดูหน้าตาก็รู้โรงเรียนก็จะเป็นแบบผอ.โรงเรียนนั่นแหละ พวกเรานึกถึงผอ.โรงเรียน ไม่ สมมติว่าไม่นึกถึงโรงเรียนตนเองแล้วกันนะ นึกถึงโรงเรียนนั้นนึกถึงโรงเรียนนี้นึกถึงโรงเรียนนี้สิ โรงเรียนมันก็จะคล้ายๆหน้าตาผอ.นั่นแหละผอ.เขตหลับตานึกไปถึงสวนโรงเรียนค่ายหกหวานผอ.คำหนึ่งเป็นยังไงโรงเรียนก็จะเป็นคล้ายๆดร.คำหนึ่ง แกเป็นคนมีวิสัยทัศน์แกเป็นคน คิด ก้าวหน้าแกเป็นคนทำงานในเชิงรุกแกเป็นคน นั่นโรงเรียนก็จะเป็นแบบดร.คำหนึ่ง พอไปถึงโรงเรียน น้ำสวยวิทยา โรงเรียนน้ำสวยวิทยาก็นึกหน้าไปถึงผอ.ชนาวุฒิ โรงเรียนก็จะเป็นอย่างผอ.ชนาวุฒิ เป็นยังไงล่ะก็แกก็เป็นนักวิชาการแกเป็นคน ค่อนข้างที่จะ เอาการทำงานไปทางด้าน ความเป็นนักวิชาการอย่างเงี้ยนะครับ ลองนึกภาพไปโรงเรียนที่ผอ.ไม่เอ่ยแล้วกัน ที่เราเห็นว่า ไปในทางลบๆหน่อย โรงเรียนก็จะเป็นแบบหน้าตาผอ.คนนั้นแหละ สังเกตไหม แต่นี่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะโรงเรียนไหนนะ ให้พวกเราได้มองเห็นเฉยๆนะครับ ผู้นำเป็นแบบไหนวัฒนธรรมองค์กรก็เป็นอย่างนั้น อันนี้เริ่มต้นเฟรม นำเสนอให้กรรมการได้เห็นและปิดท้ายตรงนี้ ปิดท้ายอีกเฟรมหนึ่งคือเฟรมนี้ ข้อคิดพญาอินทรี หากเราเชื่อว่าเราเป็นนกอินทรีเป้าหมายของเรามากกว่าแค่มีชีวิตไปวันๆจงอย่าปรึกษาไก่ เพราะคำตอบที่ได้เขาก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องบินสูง หมายความว่ายังไงครับ เราเป็นผู้นำเราต้องยกผลสำเร็จ บางทีการปรึกษาครูเนี่ย ครูก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะยกผลสำเร็จมันยากมันเหนื่อย มันคงทำไม่ได้ แล้วถ้าไม่มีผู้นำ มันก็ยกขึ้นไม่ได้ เพราะนั้นบางทีคุณภาพ ที่เราต้องไปให้ถึง คือคุณภาพมันไม่มีเพดาน ไม่ใช่แค่เอาแค่นี้นะเพดานคือ100แต่มันไม่มีเพดาน แต่100นี่คือตัวที่เขากำหนดว่าถ้าคะแนนเต็มคือ100นะ แต่ถ้าคนที่ได้เกินกว่าคะแนนเต็มแล้ว นะครับ เพราะ คะแนนเต็มมันไม่มีลิมิตมันอาจจะ ถึงไหนก็ไม่รู้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ้าวก็วันนี้ก็มา เป็นการ ให้พวกเราไปทำให้ดีอย่ากังวลนะ อย่ากังวลทำให้ดี แม้ว่าประเมินแล้วสมมุตินะสมมุติไว้ก่อนนะ ถ้าไม่ผ่าน ก็ไม่ได้หมายความว่าเรา จะไม่ผ่าน <laughs> ก็ยังให้โอกาสได้ปรับปรุงไงแต่ว่าไม่อยากจะให้มีความรู้สึกว่าประเมินแล้วมันได้คะแนนน้อย ทำให้ดีครับประเมิน ไปทำให้สมบูรณ์ในแต่ละตัวชี้วัด ให้สมบูรณ์เมื่อกี้ลองก็ นำเสนอถามว่าถูกใจผอ.เขตไหมก็ยังไม่ถูกใจ ก็เลยชี้ให้เห็นไง หรือรองต้นนำเสนอถามว่าถูกใจผอ.เขตไหมก็ยังไม่ได้ถูกใจแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะคือมันยังไม่ถูกใจ 100% พูดง่ายๆ ก็มีบ้างบางตัวที่โอเคแต่ว่าบางตัวก็อยากให้เติมเต็มแต่ผอ.เขตไม่ได้บอกรองก๊อฟไงครับว่า ต้องเติมนั้นนี่ก็เอาสิ่งที่รองก๊อฟนำเสนอยังไงที่เคยนำเสนอก็มานำเสนอให้เห็น แล้วก็เติมเต็มให้พวกเราว่าอันนี้มันน่าจะมีอันนี้น่าจะมีอันนี้น่าจะเติมเต็มตัวนี้นะครับแต่รองก๊อฟรองต้นเขาได้คะแนนสูงนะครับในการประเมินที่ผ่านมา ก็ตัวอย่างดีๆมาให้พวกเราได้เห็นได้ดู ก็วันที่15กับ17ใช่ไหม15กับ17นะ ให้เวลาคนละหนึ่งคนละ30นาทีสำหรับการนำเสนอแล้วก็กรรมการก็จะให้ข้อคอมเมนต์อีก30นาทีโดยประมาณ ก็อาจจะไม่ถึง30นาทีหรอกเพราะกรรมการมี3ท่าน นะครับบางท่านก็ให้ข้อคอมเมนต์ไม่มาก ก็คอมเมนต์คนละ 5-6 นาทีนี่แหละ3 คนก็3 5 15ประมาณ10 กว่านาที รวมแล้วก็คนหนึ่งก็น่าจะไม่ถึงชั่วโมงแต่ที่แน่ๆก็คือการนำเสนอเนี่ย ให้บริหารเวลาให้ลง30 นาทีพอเขตตอนแรกก็รองก๊อฟก็อยากจะให้ดูการนำเสนอของรองก๊อฟพอเขตก็ดูแล้วเลยเวลาก็ไม่เป็นไรให้จบแต่พอของรองต้นเนี่ยพอเขตก็พอ เลย5 นาทีก็บอกเพื่อให้รู้ว่าจะหมดเวลานะเพราะฉะนั้นตอนที่เรานำเสนอก็จะทำเหมือนที่รองต้นนำเสนอคือ พอครบ5 นาทีก็จะบอกว่าเหลืออีก5 นาทีนะครับ เราก็จะได้บริหารเวลาได้นะครับ ที่จริงเราจะต้องซ้อม วิธีการทำงานของผอ.เขตนะ 1ทำให้เสร็จ ทำให้เสร็จล่วงหน้าอย่างน้อย ถ้าทำได้ในอย่างน้อยประมาณ 3-5 วัน เสร็จแล้ว พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราพักให้หายเหนื่อย วันนี้อาจจะไม่ดูอะไรอีกเลยก็ได้ พอวันถัดไปก็มาเปิดดูมันจะเห็นข้อที่จะต้องปรับปรุงอีกเยอะแล้วก็นั่งปรับปรุง พอปรับปรุงไปแล้วก็พักให้หายเหนื่อย สักวันหนึ่งถ้าไม่วันหนึ่งก็มาดูข้อที่ต้องปรับปรุงเพราะฉะนั้นถ้าเราทำเสร็จล่วงหน้าสมมติสัก3 วันใช่ไหม ก็พักเหนื่อยสักวันแล้วก็มาปรับปรุง ได้สักประมาณสักสองครั้งก็จะถึงนำเสนอถ้าเราทำเสร็จก่อนล่วงหน้า5 วันก็จะมีโอกาสได้ปรับปรุง2 ครั้ง แล้วก็ทดลองนำเสนอ เพราะเขตชอบซ้อมนะเวลานำเสนอ คือทดลองนำเสนอ แล้วก็จับเวลาตัวเอง นำเสนออยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เริ่มปั๊บก็นำเสนอพูดไปนำเสนอพูดไปนำเสนอพูดไป จนจบทุกเฟรมแล้วดูเวลาโอ้เลยไปตั้ง30 นาที เราจะต้องลดการพูดลง ภาพเยอะได้แต่ว่าลดการพูดลง พอลดการพูดลงก็จะได้นำเสนอเร็วขึ้นนำเสนอเร็วขึ้นพอหมดเวลาเอ้ายังเลยเวลาอีกตั้ง10 นาทีก็ซ้อมอีกรอบที่3ก็จะลดการพูดลง การพูดให้น้อย แต่ให้นำเสนอด้วย ภาพการปฏิบัติให้มากภาพมันจะบรรยายตัวของมันเอง นะครับ ภาพมันจะบรรยายตัวของมันเอง อันนี้ปิดพอเขียนก็ปิดท้ายด้วยกระบวนการในการทำงาน ปิดท้ายด้วยกระบวนการในการทำงาน มีวิสัยทัศน์มีข้อความวิสัยทัศน์มีองค์กรในการขับเคลื่อนภาคีเครือข่ายสาวิทยาเขตผู้เรียนผู้บริหารครูผู้สอนแล้วก็ลงมาสู่คุณภาพผู้เรียนที่ต้องการผลสัมฤทธิ์ระดับมาตรฐานสากลมีความสามารถในการแข่งขันระดับนานาชาติคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 3R 8C แล้วก็มีอาชีพมีงานทำนี่คือเป้าหมายที่ต้องการให้เด็กเกิดนะครับโดยมีโมเดลในการพัฒนาดังต่อไปนี้นี่นะ อันนี้คือการขับเคลื่อน อันนี้คือผู้เรียนอันนี้คือผู้บริหารมันก็จะเป็นวงอย่างเงี้ยในการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแล้วก็ออกมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพออกมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพก็คือมีผลสัมฤทธิ์ในระดับสากลมีขีดความสามารถในการแข่งขัน มี คุณลักษณะ ในศตวรรษที่ 21 และก็มีอาชีพมีงานทำนี่คือเด็กที่ต้องการ อย่างนี้นะครับก็จะออกมาเป็นเด็กที่ต้องการตรงนี้โดยมีใครในการขับเคลื่อนบ้างตรงนี้ ก็จะปิดท้ายตรงนี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้อคิดปัญญาอินทรีย์แล้วก็ขอบคุณปั๊บก็เป็นนาทีสุดท้ายจบ พอนี้ พอขึ้นตรงนี้ปั๊บก็ขอบคุณคณะกรรมการครับ ก็ขอคำแนะนำเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขต่อไปครับขอบคุณครับ ก็จบนะครับ โอเคนะ ก็